สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็อ่า ป้าคำใสก็จะมาทำคลิปถึงพี่หมอนนะคะ เงินที่เหลือเจ็ดร้อยนั้นนะคะ ธรรมดาน่ะ อ่ากระโปรงนี้มันจะเป็นอ่า มันจะเป็นอ่า <coughs> เก้าร้อยบาทนะคะ พร้อมส่ง แต่ป้าคำใสก็ของพี่หมอนน่ะ เงินรวมที่ว่าพี่หมอนว่าถ้าใครที่ว่าอ่ายากจนนะคะ หรือมองดูแล้วเอ่อ ก็มีอ่าหนึ่งน้องหนึ่งสองสามที่พ่อเขาเสียนั่นแหละ เขาก็ไม่เคยได้ใส่อ่ากระโปรงที่สวยๆนะคะ แล้วที่นี้ป้าคำใสก็ <coughs> รู้แล้วว่าเขาอยากได้กระโปรงเขาถาม เข้าไปถามว่าเอากระโปรงมาไหม แล้วขายมันจะอ่าขายมันจะซื้อกระโปรงคนละตัว ก็พี่น้องสามคนที่พ่อเขาเสียแหละ ป้าคำใสเลยบอกว่า เออ เดี๋ยวจะเอา <coughs> มาให้ เงินพี่สมรเหลืออยู่อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหลืออยู่ เออเหลืออยู่เจ็ดร้อยเนาะ เหลืออยู่เจ็ดร้อยนะคะ ที่เหลือจากอ่าชช่างบอยน่ะ ก็วันนั้นน่ะสามพันเจ็ดนะคะ แล้วก็มีค่ากาแฟ ค่า เขียนผ้าห่มนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า เอาไปช่วยเหลืออ่าพ่อหนึ่งสองสามที่เสียชีวิตนะคะ ไปกินทานด้วย หนึ่งพันก็เหลืออยู่เจ็ดร้อยนะคะ แล้วป้าคำใสก็รวมกัน กับเงินพี่สมรนะคะ ก็จะทำบุญจะเอากระโปรงให้นะคะ นี่ค่ะกระโปรง ก็เขาเลือกไว้แล้วนะคะนี่ กระโปรงนะคะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูเนาะ กระโปรงนะคะนี่ค่ะ อ่าเขาจะได้ใส่เอาบุญบ้านนะคะ กระโปรง สามคนนะคะ สองคนน่ะจะชอบสีคล้ายๆกันนะคะ กระโปรง นี่ค่ะ กระโปรงสามตัวนะคะสามสาวนะคะ สามสาวสามตัว แล้วที่นี้ป้าคำใสจะส่งทาง อ่าแฟกไปให้ ก็ขอที่อยู่เขาไว้เลย ป้าคำใสก็บอกว่า เดี๋ยวอ่า ป้าจะส่งไปให้นะคะ ก็สามตัวนะคะสามสาวก็สามตัว จะได้อ่าเขาจะเอาบุญบ้านวันที่เท่าไหร่เนาะ อ่า วันที่ยี่สิบแปดนี้ละมั้ง ค่ะยี่สิบแปดเดือนนี้จะเอาบุญก็เลยจะส่งอ่ากระโปรงไปให้ก็ขอให้พี่สมรพี่เพชรสมรไสยพรรับรู้ด้วยนะคะ เงินพี่น่ะเจ็ดร้อยแล้วก็ ของป้าคำใสอีกสามร้อยก็เป็นเก้าร้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ สวยงามมากนะคะก็คง อ่าเราทำบุญด้วยกันนะคะพี่สมร ขอให้พี่มีความสุขความเจริญครอบครัวของพี่ ป้าคำใสก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะก็จะเขียนที่อยู่ที่เขาเอามาให้นะคะ นี่ค่ะที่อยู่เขาเอามาฝากไว้ให้ เผื่อจะได้กระโปรงใส่ไปงานนะคะนี่ <coughs> ป้าคำใสก็จะแพ็คนะคะแล้วก็จะเขียนที่อยู่เขา อืม ตอนไปน่ะลืมเอาไปนะคะ ก็คิดว่าเขาไม่อยากได้นะคะ <coughs> ก็จะแพ็คแล้วก็จะเขียนชื่อเขา ที่อยู่เบอร์โทรเขานะคะ พี่สมร เขาไม่ค่อยได้ใส่หรอกเพราะว่าทำงานหนัก เขาก็เงินก็เขาก็สร้างบ้านนะคะ สร้างบ้านให้ลูก กำลังก่อสร้าง ก็อายุเขาก็สามสิบเก้าปีนะคะ ไม่น่าเลยเนาะ คนเรามันมองไม่รู้ไม่เห็นนะคะ ก็จะให้น้องหนึ่งสองสามนะคะ กระโปรงคนละตัวป้าคำใสก็รวมเงินอยู่นี้ก็สามร้อยบาทนะคะ ป้าคำใสรวมให้ เป็นเก้าร้อยพร้อมส่งค่ะ เพราะว่าเงินของพี่สมรก็เจ็ดร้อยนะคะ ของป้าคำใสก็สามร้อย คือสงสารเด็กเขานะคะไปดูแล้วโอ้ยน่าสงสารมากเลย เขาก็บอกว่าคิดถึงพ่อทำไงได้นะคะคนเราเรามองไม่เห็นเนาะ อ่าถ้าเรามี อ่านั้นก็ ทำดีไปเถอะ คนเรามันไม่รู้เรื่องว่าวันไหน จะไปวันไหนจะอยู่นะคะ ไม่รู้เรื่องเลย อย่างที่เราเกิดนั่นแหละแต่ก่อนเราเกิดเป็นอะไรเราก็ยังไม่รู้นะคะ เขียนที่อยู่ก่อนนะคะ พี่สมร ก็พี่สมร ป้าคำใสก็แพ็คแล้วนะคะนี่ แพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะส่งไปให้นะคะ คือชื่ออคนที่หนึ่งนะคะนสอุไรวันหรือ หนึ่งสองสาม อ่า โกนโทนะคะ นามสกุลเข้าโกนโทนะคะ อ่านสอุไรวันหรือ หนึ่งสองสามโกนโท บ้านเลขที่สองสี่ห้าหมู่ห้าตจัน จันเพนอเต่างอย จสกลนครนะคะอ่าผู้รับ อ่าโทรศัพท์นะคะศูนย์เก้าสาม เก้าเก้าศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งสองฟังอีกครั้งนะคะ โทรศัพท์เขาศูนย์ เก้าสามเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ หกหนึ่งสองนะคะ พี่สมร ผู้ส่งนางคำใสหาดดา เบอร์โทรก็ศูนย์เก้าหกห้าศูนย์สาม หกสามสี่หนึ่งนะคะ ก็จบแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ก็ขอให้พี่สมรมีความสุขความเจริญเด้อที่เรามาทำบุญด้วยกันนะคะ ก็เงินพี่สมรกับครอบครัวก็คือเจ็ดร้อยบาท อ่า <coughs> ของป้าคำใสก็คือสามร้อยบาทเป็นเก้าร้อยได้กระโปรงสามตัวเผื่ออ่าหนึ่งสองสามเขาจะได้ใส่วันอ่าบุญบ้านนะคะ เขาจะได้ใส่สวยๆอ่ากับเขาบ้างเนาะเขาคิดอยากได้กระโปรงนะคะ เลยป้าคำใสก็ เลยจัดให้เลยนะคะเผื่อป้าคำใสก็ได้ขายด้วยนะคะ แล้วก็ได้บุญด้วย ก็ขอบคุณสวรรค์นะคะ ขอบคุณ อ่าพี่สมรด้วยนะคะที่สมทบ ก็เงินเจ็ดร้อยนะก็ ไปวันนี้นะคะจะไปส่งวันนี้เลยนะคะพี่สมร นี่ค่ะ จะไปส่งให้วันนี้เลยค่ะ ก็ อ่าส่งนอสออุไรวัน หรือหนึ่งสองสามบ้านกวนอ่าบ้าน อะไรนะ ยังไม่จดบ้านกวนบุญเหรอ บ้านกวนบุญอยู่นะเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จังหวัดสกลนครนะคะ ก็จบลงแค่นี้นะคะ